ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เชียงกัดไม่ปล่อยนะครับ จากเพจอาจารย์เชียงกัดไม่ปล่อย TikTok อาจารย์เชียงกัดไม่ปล่อยทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็วันนี้มาเรียนคอร์สขายฝากนะครับ ซึ่งเปิดโลกมากๆนะครับ ปกติเนี่ยจะอยู่วงการออนไลน์อีคอมเมิร์ซนะครับ แต่วันนี้ก็จะเปิดโลกของการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาทรัพย์ การคำนวณทรัพย์ การหานายทุน สิ่งสำคัญคือเรื่องของการประเมินแหละ เพราะว่าถ้าเรามีทรัพย์อยู่แล้ว มีคนที่แบบหาสินค้ามาให้ หาบ้านที่ดินมาให้เนี่ย แต่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องประเมินยังไง ซึ่งโค้ชตุลกับโค้ชเบลเนี่ยเขาสอนทั้งหมดเลยแบบเปิดออกมาเคสจริงเลย แล้วให้ประเมินจริง ๆ แล้วครับเนี่ยควรจะส่งไหม ถ้าเป็นเราเราเป็นทุนเองเนี่ยเราควรจะรับไหมควรจะเอาไปขายต่อหรือควรจะแบบปล่อยเงินขายฝากไหมแล้วก็เวลาทำขายฝากเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางทีเราไม่รู้ไงไม่รู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายมันก็เปิดโลกหลาย ๆ อย่างก็สามารถแบบเอาไปต่อยอดแล้วก็เอาไปทำได้จริงเลยนะครับสำหรับที่แบบอยากจะมาเรียนคอร์สขายฝากนะเรียกว่าจับเสือมือเปล่าเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าเราทำโซเชียลเป็นหรือเรามีเพื่อนหรือมีนายทุน หรือมีคนที่อยากจะหาเงินมาลงทุนเนี่ยการขายฝากเนี่ยตอนแรกผมเข้าใจคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวนะจริงๆมันไม่ได้เรื่องน่ากลัวมันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะครับเรื่องของการที่ได้เงินไปเพื่อต่อยอดธุรกิจ หรือเอาได้เงินไปเพื่อทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วเอาเงินกลับมาใช้ โดยเป็นการทำอย่างถูกกฎหมายนะครับ ฉะนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัว แล้วมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบสามารถช่วยหลาย ๆ คนได้นะครับ ฉะนั้นใครแบบอยากจะลองมาศึกษากันเพิ่มเติมแล้วมันเป็นก้าวแรกนะ ผมคิดว่าขายฝากเป็นก้าวแรกที่จะเอาไปแบบต่อยอดในการทำอสังหาอื่นๆได้ ในยอดเงินที่มันสามารถทำได้เนาะในขายฝากผมว่ามันได้แบบหลักล้านเนี่ยผมว่าได้แน่ๆ มันอยู่ที่เราจะขยันหาทรัพย์ ขยันหานายทุนได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าเราขยันมากมันก็ได้เยอะนะครับ ฉะนั้นใครที่แบบกำลังมองหาแบบรายได้ต่อเดือนหลักแสนหลักล้านเนี่ยผมว่าเข้ามาเรียนเพราะเนี่ยเราขยันทำนิดนึงผมว่าได้ เพราะมีคนสำเร็จเยอะมากในการทำขายฝากครับ